สวัสดีพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับปิ้งไก่หรือว่าไก่ย่างพี่น้อง ถ้าเป็นไก่แก่ได้ยายจำลองสิมักแบบนี้ อันนี้ผัก อันนี้ยอดมะระเด้อพี่น้อง แตงกวา อันนี้แตงไทยสุกจ้า มากินกับซุปเห็ด กินกับแจ่ว นี่ซุปเห็ดพี่น้อง นี่แจ่วปลาร้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา มา ไผอยากมา หิวแล้วพี่น้อง หิวแล้ว ใกล้สิเที่ยงแล้ว ยอดมะระกับยอดผักไส้นั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้น อ่อมใส่กบนี่แซ่บขนาดนั้น นี่แตงไทยสุก แซ่บหลายพี่น้อง กินได้ไหมน้อง เหนียวหลาย ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ย
อย่าฟ้าวฮ้อง อย่าฟ้าวฮ้อง อัดคลิปอยู่ พี่น้องเอ้ย ยอดมะระก็สิขมๆ อำลำจักหน่อยพุ้นแหล้ว กินใบมัน เคี่ยวมันแก่ แซ่บหลายเออ ซูมิกระด้าง แต่สมัยแม่เฮาเนาะ แตงไทยสุก ปาดปาดมันกินกับข้าว กับป่น กับซุปหน่อไม้ สมัยก่อนแตงไทยโลนขวนเนี่ย อยู่ไฮ่ ปลูกกิน แซ่บคักเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บมามา นี่ก็แจ่วปลาแดก กับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ยายจำลองก็มักไก่แก่เด้พี่น้องเอ้ย ว่าอยากกินซุปหน่อไม้ล่ะกับยอดมะระเนี่ย มื้อนี้บ่มีหน่อไม้ซุป ไปซุปเห็ดพี่น้อง กินต้องหิวเนาะ มันเลยแซ่บ กินยามหิว ข้าวเช้า สิ 5 โมงแล้ว กินข้าวก็บ่เป็นเวลาดอกพี่น้อง หิวยามใดก็กินยามนั้น อยากยามใดก็กินยามนั้น เพราะเฮาอยู่กับบ้าน ไปกินมาก็อ้วนตู้อ้วนตุ้ยพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่แก่มันแซ่บเด้พี่น้อง ปิ้งไก่เหนียวไหม มันคือไก่บ้านเฮา ยายจำลองก็มักซุปเห็ดซุปหน่อไม้ เอาแต่มันเห็ด เห็ดหยังก็ซุปแซ่บหมด แกงเห็ด ซุปเห็ด